สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กันยายนนะครับ เป็นวันเกิดของผมเองนะครับ ของสมิธเองนะครับ วันนี้สมิธจะมาแจกกาชาสำหรับคนที่มีแก๊ง นะครับ เราจะไล่แจกทีละแก๊งเลยครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ พิมพ์เลยครับว่า ใคร เอ่อมีแก๊งไหนอยู่บ้าง หัวหน้าแก๊งบอกเลขอ่า หัวหน้าแก๊ง บอกเลขเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวคุณท่านผู้ชมงงไปอีกอ่ะ ขอขอเป็นอย่างนี้ละกัน อืม หัวหน้าแก๊งบอกเลขเลยครับ นี่ อ้าวอ๋อลืมทับ นะขอโทษ นะครับ นี่ หัวหน้าแก๊งบอกเลขเลยครับ ลองดูซิจะมีใครบอกหรือเปล่านะ อ่ามีคนแรกครับ สามเก้า อยู่ไหนนี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้แก๊งอะไรครับเนี่ย
แก๊งซอยจูครับ
เฮ้ยแก๊งซอยจู
ซอยจู is it is coming ครับผม
ว้าย อ่ะ อันนี้คุณเป็นหัวหน้า แก๊งหรือเปล่าครับเนี่ย
Happy birthday ครับ ใช่ครับ เป็นหัวหน้าแก๊งครับ
อ้าวหัวหน้าแก๊ง
อ่า Happy birthday ครับ มีความสุขมาก
นะครับขอให้อยู่ในเมืองนานๆนะครับ
ครับ แล้วก็อย่าบ้าอย่าบ้า มากครับ
เฮ้ยเขาเอ้ยฝากดีนะครับเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันครับผมไปคนอื่นก่อน
ครับ เจอกันครับเจอกัน
ครับครับ สามเก้า สี่สิบเก้านะครับต่อไปสี่สิบเก้า อ่ะสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
โอ้โหสายฟาร์มเลยนะครับเนี่ยแฟชั่นเต็มตัวเลยนะ ครับอันนี้แก๊งอะไรครับเนี่ย
แกอิลิครับพี่ชาย
แก๊งอีลิกเหรอครับโอ้โห
เอ
ชื่อชื่อคุณคุณครับ
อิลิติครับพี่ชาย
อีลิติอ๋อ อ่าครับนี่ครับ ถือเป็นวันเกิดของผมนะครับผมให้นะครับ
สุขสันต์วันเกิดครับพี่ชาย
ครับยังไงสู้แล้วกันนะครับ
มีความสุขมากๆครับ
ครับ สิบเก้า
ขอบคุณครับผมขอบคุณ
เออสวัสดีครับ
แกงทิพย์ครับแกงทิพย์ครับแกงทิพย์ครับ
ไอยเรามีรายชื่อแก๊งหรือเปล่าครับเนี่ย
หัวหน้าแกงทิพย์ครับ
ขอขอคนที่มีรายชื่อแก๊งด้วยครับ
เช็คได้เลย มันมันไม่อยู่แล้วครับมันไปกินข้าวมาแล้วครับ
อ๋อ
มีคอดำครับแล้วก็ใบบัวครับ
อ๋อโอเคครับนี่อันนี้แก๊งชื่อว่าอะไรนะครับ
นี่ครับ ทิพย์ครับทิพย์ทิพย์
อันนี้ใส่สูทสีสูทอะไรนะครับนี่
ทิพย์สีกลมครับสีกลม
สีกรมอื
นะครับ
ม
และและกาชา birthday ผมยังไม่ได้แล้วพี่
เออได้ไปแล้วครับ
จริงจริงจริงผมยังไม่ได้แล้วพี่นี่เรื่องจริงเลยจากใจเลยอ่ะ
ได้ไปแล้วครับ
พี่พี่ค้นพี่ค้นตัวดูได้เลยคือแม่งถ้าพี่ค้นตัวพี่จะรู้มันไม่ได้จริงพี่ค้นดูอะ ไม่ได้จริงพี่ลองค้นดูดิมันมันเหมือน
ได้ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะครับ
แม่งได้ตรงไหนไว้
พี่ครับ
ครับอยู่ที่มันหรือเปล่าครับ
ค่าค่าค่า ค่าส่งเสื้อครับพี่
มันไม่มันอยู่
ขอเพิ่มได้ไหมครับ
อยู่ที่มันหรือเปล่าครับรอบแรกที่ไปกิฟให้วอร์โซนอะ
อ่ะจำไม่ได้
รอบแรกที่ รอบแรกที่ไปกิฟให้วอร์โซนอะ
ไม่พี่ขอดูดูดูตัวผมได้ครับดูตัวผมได้ครับ
อ่าจริงๆพี่ดูได้เลยพี่ดูได้เลยจริงๆไม่มีจริงอ่ะอ่ะ
อ่า
พี่ให้ผมมาเท่าไหร่ครับดูตัวผมได้ครับผมมีแค่นี้แหละครับ
เออ ขอบคุณมากครับพี่
ครับ เหมือนกูมากูเสียเพิ่มนะ
ผมอะพี่
เหมือนกูมากูเสียเพิ่มนะยังไงไม่รู้แปลกๆอ่ะเดี๋ยว อืม ต่อไปครับ เอ๊ะผมขอทวิตแป๊บหนึ่งนะครับ หกสิบสี่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
อันนี้อันนี้ชื่อแก๊งว่าอะไรครับเนี่ย
เอ่อแพนซิโอครับ
แพซิโอใส่สูทสีอะไรครับ
สุดขาวครับ
เฮ้ยสูทขาวยืดลาดเขียวป่ะครับเนี่ย
อ่าแน่นอนครับ
เฮ้ยอ่ะผมชอบผมชอบครับสูทขาวลาดเขียวผมชอบครับอันนี้ มีความสุขมากๆนะครับ
ครับผม
โอ้ย เท่จัดเลยครับ
มีดน้องอยากได้มั่งอ่ะ
ครับอันนี้สำหรับแก๊งครับ
อันนี้ใครอ่ะ
ครับผม
ครับ นี่แหละครับสวัสดิการแก๊งจากนายก <laughs> เดี๋ยวขอดูต่อนะครับมีอะไรบ้าง นะครับสิบห้าสิงโต ฮัลโหลครับ อันนี้แก๊งอะไรครับเนี่ย
ครับพี่
อันนี้แก๊งอะไรครับ
ตัว อาทิตย์ครับพี่ตัวแทนอ่า
อ๋ออันนี้มีคนรับไปแล้วครับ
อ๋อมีแล้วใช่ไหมครับพี่โอเคครับได้แล้วครับได้ครับ
ใช่ครับครับ
อ่าเขาเขาพี่พี่มิตรมาแล้วครับ
เก้าวอเจ็ด
เขาบอกเขาบอกว่ามีตัวแทนรับไปแล้วนะ
วอเจ็ด แป๊บนึงนะฮะ สักครู่นะฮะฮัลโหลครับ โอ้โห ดูจากการแต่งตัวแล้วนี่ ไม่ธรรมดา โอ้โห ดูจากการเปิดกาชาของเขาแล้ว นะฮะเขาถึงขั้นมีเยอะขนาดนี้เลยนะฮะ โอ้โหหมดแล้วนะฮะ อือหือ ก็น่าจะไม่มีแล้วครับมีประมาณนี้แหละครับทุกคน วันนี้นะครับ เพื่อนของผมครับร่วมอวยพรกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับถ้าแก๊งไหนนะครับอยากเล่นประเทศ Yaak City นะครับเป็นประเทศที่ ตีอาวุธง่ายมากขึ้นอาวุธง่ายมากนะครับ ตอนนี้ฐานผู้เล่นเราหกสิบแล้วนะครับถ้า peak time นะครับ peak time จะอยู่ที่ร้อยกว่าร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบนะครับแก๊งก็เริ่มมาเติบโตกันมากมายแล้วนะครับ สถานที่ตรงนี้ที่ผมยืนนะครับก็เป็นสถานที่ เอ เอฟ เค นะครับผม นะคนก็มายืน เอ เอฟ เค เต้นเต้นดิ้นดิ้นกันนะครับของเราคือแค่คุณยืน เอ เอฟ เค นะครับห้านาทีจะได้เจ็ดร้อยบาท นะครับแทบไม่ต้องฟาร์มเลยนะครับอุ้ยมีคนได้ ไอ แปด หุย เวอร์ไปป่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยฮัลโหลครับฮัลโหลครับได้ ไอ แปด เลยเหรอครับ
ทำไมครับก็ได้เจ็ดลูกอ่ะเนาะ
โอ้ได้กาชารถเจ็ดลูกเลยเหรอครับนี่
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหนับเลยนะครับขอขอโชว์เลยครับโชว์เลยครับจังหวะนี้
เปิดไปแล้วสองลูก
ได้ได้อะไรบ้างครับได้แปดคันหนึ่งกับ
ออดี้กับไอแปด
หูได้ออดี้ไอแปด หือสุดยอดครับสุดยอดครับ นี่แหละครับกาชาที่เรานำให้สู่ทุกคนนะครับ กาชาวันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะอ่ะพูดก่อนเลยแล้วกันนะกาชาวันนี้นะครับลูกละห้าบาทเท่านั้นนะครับมีอะไรบ้างลองเปิดดู เกาะเพเนดีนะครับทั่วไป อ่า เสียวเสียว ปึ๊บเปิดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหได้แต่เงิน ได้กล่องเตรียมอาวุธ โหเยอะจริง เยอะจริง ฮึบ ผมต้องได้ ไอ แปด นะแค่นั้นแหละ ดูแล้วมันไม่มีอ่ะมันไม่มีกาชาคา ดูขวามือเห็นปะ เฮ้ยเฮียใครได้ ไอ แปด วะมีมาฮอก เอ็กดี ไอ้เฮียเอ้ยเขาได้กันเต็มเลยอ่ะ ว้า ดวงสวย อืม พอแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ได้เลยแฟชั่นก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ โอเคครับยังไงถ้าใครอยากเล่นนะเดี๋ยวผมทิ้ง Discord ไว้ให้นะครับรับสมัครแก๊งจำนวนมากนะฮะผมบอกก่อนนะว่าจำนวนมากนะครับแล้วก็ กิจกรรมฟาร์มคูณสองนะครับสำหรับวันที่สิบห้าเท่านั้นนะครับนี่ครับราคา Economy ดีดเป็น หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับ สำหรับวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ ไปแล้วครับทุกคนรีบมาสอบนะครับไว้เจอกันครับหวังว่าผมจะเจอคุณในเมืองนะครับ